เอาลูกแลนเร็วๆลูกแลนเร็วๆ เอาลูกแลนเร็วๆลากออกลูกอยู่นะ เชือกถึงบ่ล่ะ เอาลุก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 เอาเอา
โอ้มันยาวเถอะเนาะ ยาวแหงเด้องัวที่นี่เด้อ เนี่ยมันจังไดมันก็ใหญ่เหมือนเหรอพ่อแม่มันใหญ่ เอา
โอ้ตุ้มตั้มลูก
เอา
เอา
มันบ่ได้เคียงง่ายคือสิแม่นออกว่างนั่นล่ะคนที่แจ้งอะล่ะคือคนมือส่ง น้องก็ออกง่ายแห้งเด้อ ยังนมไหลสาๆอยู่ เอ้ยอูลูกมากินนมมัน
แสดงว่าลูกบ่ทันได้กินนมเบิ่งน้ำนมมันย่อยปอกๆ
นี่ว่าได้กินง่ายปานใดดอก
เจ้าบ่ฮู้ตินี่ว่างัวเจ็บท้องเออหวงลูกเว้ยเฮาเข้าใกล้บ่ได้เลย
ธรรมดาล่ะ
หึ
อืม
บ่เฮ็ดหยังดอก
มันใหม่เด้แม่สาว มัน
อุ้ยเบิ่งน้ำนมย่อยปอกๆเลย
เข้าใกล้บ่ได้นี่มัน ต้องระวังไว้นี่
ลุกไหมลูกลุกไปกินนมเร็วๆ
หัวงามอยู่เว้ย
เอาลุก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 
ไป เงาขาหลานไปหมดสิทธิ์จุโดนเติบเลย